สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวตัวละครเจ้า Gamma นะครับผมนี่เลยนะครับตัวละครนี้เลยนะที่เป็น buff ในส่วนของ Ethereal นะครับตัวละครเนี้ย Evo เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นธาตุแสงตัว Secret นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงว่าหายังไงด้วยนะครับแล้วก็มันเนี่ยใช้อะไรบ้างในการ Evo นะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวมาดูของที่ใช้ในการ Evo กันก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะของที่ใช้ในการ Evo ก็จะมีเป็น Red Buster นะปืนสองกระบอกนะนี่สีแดงกับสีฟ้านะแล้วก็ Light Stone นะแล้วก็ตัวดาว Rainbow นะ Rainbow เนี่ยก็หาจาก Challenger นะ Light Stone ก็หาจาก Challenger ได้เลยนะหรือว่าที่ shop ก็ได้นะครับที่ shop ก็ได้นะไอตัว Red กับเอ่อ Blue Buster เนี่ยก็หาจาก Adventure นะทุกคนต้องกดไปที่ Area แล้วว้าไปที่ Adventure นะครับทุกคนแล้วก็มาตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับละมานี่มานี่เดินมานี่นะครับทุกคนแล้วก็กดตัว E นะครับแล้วก็กด View ตรงนี้นะอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ Blue Buster กับ Red Buster ราคา หมื่น ตัวแดงนะทุกคน หมื่น สอง สองอันก็เป็น สองหมื่น นะทุกคนนะแล้วก็วิธีการหาตัวละครก็ต้องมาซื้อแคปซูลเนี่ยราคาสองร้อยห้าสิบนะหนึ่งลูกสองร้อยห้าสิบนะครับโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะสำหรับตัวเจ้า Gamma นั่นเองนะครับทุกคนนะก็พี่เปิดไปแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลูกนะครับพี่ได้มานะครับส่วนการันตี สามพัน ตรงเนี้ยเป็นตัวละครโกฮังนะครับที่เป็นระดับ Exclusive นะครับนะโกฮังเนี่ยพี่แนะนำว่าไปหาในนี้ง่ายกว่าเนี่ยไปเล่นตามด่านพวกนี้ง่ายกว่านะพี่ได้มาจากด่านเวสซิตี้นะเนี่ยพี่ได้มาจากเวสซิตี้ตรงนี้นะครับทุกคนนะเข้าไปหานี้โอกาส drop มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเล่นง่ายกว่านะสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ เอ เอฟ เค หาของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอพี่ขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับแอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ พี ซี iOS และ Android UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UgPhone เองนะครับทุกคนมีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับพี่แนะนำ จี วี ไอ พี ขึ้นไปนะครับจะลื่นกว่าแล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะรองรับการใช้งานภาษาไทยสมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอนมีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับไปตามกันได้ที่ UgPhone นะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับสุ่มไก่หนึ่งร้านเพชรราคาเพียงหนึ่งบาทเองนะทุกคนได้รหัสแล้วนะครับมาดูกันก็จะมีหนึ่งร้านจริงๆด้วยนะครับมีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบไก่ตัว mythic และ shiny ก็มีมีเพชรขายด้วยรับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ DzeedShop จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยอ่าแล้วก็ตัว Gamma พี่เนี่ยเวลแค่สี่สิบสี่นะครับยังเวลไม่ตันนะครับเป็น Ethereal นะ damage ตอนนี้ แปด ร้อยเจ็ดสิบเก้า cooldown เก้าจุดเก้า วินะครับ stat ก็ไม่ได้สวยมากแต่ว่าพอใช้งานได้นะครับทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตัวนี้มันจะเก่งสักแค่ไหนเนี่ยพี่บอกเลยนะครับตัวนี้มี skill ระเบิดด้วยนะทุกคนนะระเบิดทั่ว map นะครับทุกคนนะแล้วก็มันสามารถสแปมระเบิดได้นะอันนี้ อันนี้มันแต่มันน่าจะใช้ได้แค่ในอินนะเผื่อใครไต่วงไต่บอร์ดเนี่ยมันน่าจะใช้ได้แต่ว่า damage เท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในอินเลยนะครับทุกคนนะ โอเคครับผมทุกคนมาตอนนี้ก็ wave สิบสองนะพี่ฟาร์มเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะวาง Gamma ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนเมื่อวางลงไปแล้วเนี่ยรูปแบบมันจะเป็นแบบว่าทรงโคลนแบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีสองตัวแบบนี้นะเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคือพี่ไม่เคยดูหรอกนะ Anime เรื่องนี้นะไม่แน่ใจด้วยมาจากเรื่องอะไรนะทุกคนนะจะเห็นว่าเป็นผ้าคลุมสีดำกับสีฟ้านะครับแล้วจะเหมือนเป็นชื่อเดลต้าวันกับเดลต้าทูหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้ทุกคน damage ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน นะ cooldown เก้าจุดเก้าหก วินะครับระยะ สิบแปดจุดเก้าเดี๋ยวพี่ขอวางเจ้าโกฮังไว้ด้านหลังหน่อยละกันนะครับการมอนที่มันหลุดไปนะครับทุกคนนะโกฮังพี่ก็เป็นตัวค้ำบ้านนะทุกคนนะ <laughs> โอเคตัวนี้มันจะวางได้สองตัวเดี๋ยวพี่ลองวางให้ดูก่อนนี่ตัวที่สองนะวางตัวที่สองนะแล้วพอเราจะวางตัวที่สามเนี่ยมันวางไม่ได้แล้วเห็นปะโอเคนะเดี๋ยวพี่จะวางให้ดูแค่ตัวเดียวนะโอเคเป็นธาตุแสงนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราอัพขั้นกันสัก สองสาม ขั้นสามขั้นแล้วกันนะทุกคนนะอัพมาสามขั้นนะครับรูปแบบเนี่ยก็ยังคงเป็นสามเหลี่ยมทรงโคนเหมือนเดิมนะทุกคนนะแล้วก็ damage พันเจ็ดร้อยนะเอ่อ cooldown เจ็ดจุดเก้าเจ็ด นะเกือบแปดวินะครับระยะ ยี่สิบสี่จุดสี่หก นะครับทุกคนประมาณนี้เลยโอเคไหมอืม แอนิเมชันเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับขั้นต่อไปนะครับขั้นที่ห้าเอ้ยไม่ใช่ในขั้นที่สี่ใช้เงิน ห้าพัน นะครับทุกคนนะ damage เป็น สองพันสองร้อยยี่สิบ นะทุกคนนะอ่า cooldown เท่าเดิมระยะ ยี่สิบห้าจุดห้าแปด นะครับทุกคนนะแล้วก็อัพกันต่อเลยสักสองขั้นแล้วกันนะสองขั้นนะขั้นนี้อ่าตอนนี้ขั้นที่หกนะครับรูปแบบการโจมตีเนี่ยกลายเป็นทรงโคนไม่ใช่เด็กลายเป็น circle แบบนี้นะรูปแบบเป็น circle นะประมาณนี้นะทุกคน damage สามพันเจ็ดร้อย นะครับ cooldown ยังเท่าเดิมอยู่นะแต่ว่าวงเนี่ยใหญ่ขึ้นนะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดแปด อะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็อัพขั้นต่อไปขั้นที่เจ็ดเนี่ยใช้เงินแปดพันสี่ร้อยนะครับทุกคนยังเป็น circle เหมือนเดิม damage สี่พันห้าร้อยหกสิบ นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับแล้วก็ cooldown ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นั่นเองนะครับทุกคนนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่านี่กดกด spectator ให้ดูแบบนี้นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เราอ๋ออ๋อไอ้ผ้าคลุมสีแดงคือ Delta One นี่หว่าทุกคนแล้วก็ตัวนี้เป็นเดลต้าทูนะเห็นป่ะมันเขียนเลขหนึ่งกับเลขสองไว้ประมาณนี้แล้วมันก็จะถือปืนนะครับนี่เป็น Red Buster กับ Blue Buster อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนจำหน้าตามันไว้นะทุกคนนะโอเคไหมประมาณนี้ อ่ะขั้นต่อไปนะครับทุกคนขั้นต่อไปใช้เงิน เก้าพันเก้าร้อย นะทุกคนนะ damage เป็น ห้าพันห้าร้อยหกสิบ ตีเนี่ยเร็วช้ากว่าเดิมครับกลายเป็น แปดจุดเก้าหก วินะครับวง สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ แต่ว่ารูปแบบตีเป็นทางตรงนะนี่แอนิเมชันเป็นแบบนี้นะครับเหมือนเป็นพลังคลื่นเต่านั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ขั้นต่อไปขั้นน่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะขั้น หมื่นสองพัน เนี่ยมันจะเป็น skill ไว้ทุกคนมันจะมี skill เข้ามา skill ที่ทำอะไรได้เดี๋ยวพี่ใช้งานให้ดูนะครับทุกคนโอเคไหมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง passive กันก่อนครับตอนนี้เนี่ย damage เอ่อ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับตี แปดจุดเก้าหก วินะระยะ สามสิบเอ็ เอ็ดจุดหนึ่งสี่ ในส่วนของ passive ของ Delta วันนะครับทุกคนนะเมื่อการโจมตีทุกๆสิบ สิบฮิตนะมันไม่ได้นับเป็น kill นะมันนับเป็นฮิตนะสิบฮิตนะครับ Delta Brothers ก็คือไอตัวเดลต้าสองเนี่ยจะลด cooldown นะครับนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะสูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันตีประมาณสี่สิบฮิตป่ะถ้ามันตีสี่สิบฮิตก็จะลด cooldown ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ไอตัวเดลต้าทูก็จะตีเร็วขึ้นนะครับต่อไปนะครับทุกคนนะตัวละครเดลต้าทูนะครับมันก็จะไป buff ตัวเดลต้าวันนะก็ทุกๆเอ่อทุกๆการโจมตียี่สิบฮิตนะครับนะไอตัวเดลต้าวันเนี่ยมันจะเพิ่ม increase damage ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องตีทั้งหมดกี่ฮิตวะเนี่ยโอ้โหตีหลายฮิตอยู่อะน่าจะเป็นร้อยฮิตนะกว่าจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะโอเคไหมประมาณนี้นะเฮ้ยโอ้โหบอสเลือด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้มีบอสออกมาเลือด เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะจะไหวไหมเนี่ยทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดูนะครับทุกคนนะบอสมันอยู่ไหนวะทุกคนอ่ะ skill มันทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวเราขายทิ้งเลยนี่เราขายทิ้งแล้วพี่นะครับจะไปวางตรงนี้เลยนี่จะวางตรงนี้เลยนี่วางหน้าบ้านเลยให้วงมันตีไม่ถึงนะแล้วพี่อัพเต็มให้ดูนะ อืมทุกคน นี่แล้วกด skill นะอ่าเดี๋ยวดูเลือดพวกนี้ก่อนนะเราจำเลือดก่อนนะเลือดเท่าไหร่สองหมื่นสองนะทุกคนเลือดสองหมื่นสองนะกด skill นะ ปั๊บดูนะสองหมื่นสองหายหรือเปล่าสองหมื่นสองหายหรือเปล่าดูดิ อึ้มเป็นไง เชี่ย what the fuck damage มันเท่าไหร่วะเนี่ยคือ ไอ้เชี่ย damage เท่าไหร่เอ้ยทุกคนทุกคนนี่นี่มีอะไรอีกให้ดูตื่นเต้นกว่านี้ขายตัวนี้ทิ้งนะทุกคนนะแล้วก็ขายตัวนี้ทิ้งด้วยนะสังเกตว่ามันหายไปแล้วนะทุกคนไอตัวไอเอ่อเดลต้าทูโดนระเบิดไปแล้วนะเดลต้าทูหายไปแล้วนะทุกคนนะโอเคขายทิ้งนะทุกคนนะแล้วก็กดใหม่ได้นะทุกคนคือแม่ง ใช้ได้ในอินอ่ะทุกคนน่าจะเอาตัวนี้ไปไต่บอร์ดได้สนุกสนุกเลยนะ โอเคอันนั้นนะครับทุกคนนะเราเห็นว่า skill มันกดได้อีกแล้วนะบอสเลือดสี่หมื่นสี่นะสี่หมื่นสี่เก้านะทุกคนนะทีนี้เอ่อพวกนี้ล่ะ พวกนี้เท่าไหร่พวกนี้เจ็ดหมื่นเจ็ดนะสองหมื่นสี่ กดระเบิด มันจะระเบิดตัวเดลต้าทู บอสตายไหม โอ้บอสเหลือหมื่นบอสเหลือหมื่นเก้าแปลว่ามันระเบิดเท่าไหร่เมื่อกี้มันสี่หมื่นสี่เท่าไหร่วะทุกคนจำไม่ได้แล้วตีไปสี่หมื่นห้าแล้วเมื่อกี้ สี่หมื่นห้าแล้วมันก็เหลือประมาณหนึ่งแปดเก้าเก้าแบบนี้นะ นี่นะทุกคนนะ damage ระเบิดประมาณสองหมื่นหกนะทุกคนนะประมาณสองหมื่นหกแต่ว่าคืออะไรที่พี่ชอบอ่ะก็คือพี่สามารถขาย แต่มันก็ไม่ได้แรงมากนี่หว่าจะไปไต่บอร์ดก็อาจจะไม่ได้นะทุกคนนะมันมันเงินจะไม่พอใช้เดเนี่ยกดต่อได้เลย ระเบิดตรงนี้ได้เลยเนี่ยแหกหมดอะ เนี่ย แหกหมดทุกคนโอ้โหตายหมดทั้ง map คือระเบิดทั้ง map อ่าโคตรโกง cooldown ประมาณสามร้อยวินะสามารถกด auto ได้นะครับทุกคนนะค่าอัพตัวละครตัวเนี่ยนะครับมันน่าจะแพงหน่อยนะน่าจะอยู่ที่ประมาณเอ่อสองสองสี่สี่ศูนย์คูณสี่นะค่าอัพตัวละครน่าจะประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน นะทุกคนนะประมาณนี้เลยนะค่าอัพนะไม่เชื่อลองดูนะตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ สามหนึ่งสองแปดศูนย์สามนะครับตอนนี้เงินเราอยู่ที่เท่านี้นะเดี๋ยวอัพเต็มนะทุกคนพี่อยากให้มันมีปุ่มแบบกดทีเดียวแล้วอัพเต็มเลยว่ะยังไม่มีเกมไหนทำเลยนะแบบกดทีเดียวแล้วอัพเต็มเออตอนนี้เงินเราตอนนี้เงินเราเหลือเท่าไหร่ทันไหมเนี่ยลบเอ่อสองห้าสี่สี่ศูนย์สามครับ ค่าอัพตัวละครห้าหมื่นแปดหรอเฮ้ย เราว่ามันมันไม่ใช่ดิมันคูณสองเหรอเออมันคำนวณยังไงวะเนี่ยไอตรงค่าอัพตัวละครอ่ะ ทำไมค่าอัพตัวละครมันถูกถูกวะใช่เหรอ เอาเป็นว่าค่าอัพตัวละครมันไม่แน่ใจนะทุกคนนะใครจะคือมันคูณสี่ไม่ใช่เหรอปกติมันต้องเอามาคูณสี่ไม่ใช่เหรอวะ ขอรอทีนะทุกคนนะ อืม ขอลองกดอัพทีหนึ่ง อ่ะ ตอนนี้มีสองเก้าแปดปุ๊บสองพันห้าปุ๊บ ห้าหมื่นเหรอถูกจังอ่ะ เออว่ะถ้าอัพไม่น่าใช่แปดหมื่นนะน่าประมาณห้าหมื่นเหรอ ถ้าอัพห้าหมื่นกว่าเองอ่ะทุกคนแล้วกดระเบิด <laughs> กูชิบหาย อ่ะ ถ้าวางสองตัวก็กดสองตัวได้พร้อมกันเลยปะขอลองวางสองตัว โกงอ่ะสนุกอ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้ใช้ไปแล้วก็ขายทิ้งตัวไหนตัวไหนใช้ไปแล้วก็ขายทิ้งแค่นั้นเอง อ่ะแล้วนี่พี่วางสองตัวนะทุกคนพี่วางสองตัวนะ แล้วพี่ก็กดระเบิดตัวนี้ไปละปุ๊บ อ่าแล้วพี่ก็กดระเบิดอีกตัวหนึ่ง โกงวะ <laughs> พี่โคตรโกงเลยทุกคน อย่างโกง แต่ว่าตรงนี้ไม่ตายว่ะ ตรงนี้ไม่ตายว่ะทุกคน อ่ะโอเคโอเคครับผมทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้แหละนะทุกคนถ้ายังไงเนี่ยคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าสนุกดีนะตัวนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนนะตัวนี้นะโอ้โหเจ๋งดีว่ะโอเคทุกคนพี่ขอถ่ายรูปสักหน่อยโอเคไปละครับผมนะทุกคนเจอกันครับบ๊ายบาย